ทุกคนค่ะไม่โดนมิจฉาชีพ เสียใจจังเลย วันนี้นะคะใหม่มีเรื่องจะมาแชร์ค่ะ เกิดเรื่องสดๆร้อนๆเมื่อวานก่อนนี้เอง แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยใหม่ได้ไปแจ้งความแล้วนะคะ ก็ มีคนติดต่อมาค่ะ เนื่องจากว่าเรา ตัวใหม่เองอะขายของใช่ไหม ขายหินขายออร์กอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีคนติดต่อมาในกล่องข้อความของร้านค้า แล้วบอกว่ามี คุณพี่จากสปป.ลาวนะคะ อยากได้หินของใหม่เนี่ยไปขายที่โรงแรมของเขานะคะ ก็เลยอยากให้ใหม่ติดต่อป้าคนนี้ไปหน่อยว่า เขาอยากได้มากเลย เขาอยากได้ของของใหม่ไปขายที่โรงแรมมาก ใหม่ก็บอกว่าติดต่อตามปกติที่ใหม่เคยขายได้ไหม เขาก็บอกว่าป้าคนนี้แกทำไม่เป็น แกทำเป็นแต่ใน open chat ใหม่ก็ตอนแรกก็เอะใจแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่า แต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ขยัน เราไม่ทำมาหากินเนาะทำไมแบบไม่เอื้อเฟื้อให้ลูกค้าแบบสะดวกสบาย เราก็ควรจะแบบ ทำเถอะไม่เป็นไรหรอก มีคนอยากได้ของของเรานะ เราก็เลยตัดสินใจว่าทำก็ได้ แล้วพี่คนนี้ค่ะ เขาก็ ติดต่อเรามา แล้วก็ส่งห้อง open chat มาให้เรา พอใหม่เข้าไปในห้องใช่ไหมคะ ใหม่ก็ไปตามหาพี่คนนี้ แล้วเขาก็ในห้องแชทนั้นอ่ะ มันก็จะมีการซื้อขายกันอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มีการรันที่มันแบบดูน่าเชื่อถืออ่ะ มีบางคนขายรองเท้า ขายนาฬิกา ขายกล้อง แล้วก็มีคนแบบโอนแล้วค่ะ แบบนี้มันดูแบบ traffic ดีมาก เราก็ตามหาคุณป้าคนนี้ แล้วก็บอกว่าสนใจหินหรอ สุดท้ายเขาก็เราได้ทำการเลือก ส่งให้เลือก แล้วก็บอกราคาเรียบร้อย แล้วเขาก็บอกเขาโอนแล้วนะ เขาโอนเข้าไปในห้องของ open chat เนี่ย แต่ว่ามันต้องผ่านคนกลาง ถ้าใหม่อยากได้เงินจำนวนนี้ แล้วก็อยากได้ที่อยู่เพื่อทำการจัดส่งใหม่ต้องเข้าไปสมัคร ทำร้านค้า เปิดร้านค้ากับ open chat อันนี้ก่อน ใหม่ก็โอเค ก็ทำก็ได้ แล้วเขาก็ให้ใหม่เข้าไปในคุยกับคนคนหนึ่ง เขาบอกเป็นคนดูแล นะคะ ก็มีการสมัครร้านค้า ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรไป แล้วเราก็ส่งไปคุยกับอีกคนนึง คุยกับคนนี้เสร็จเขาบอกว่ามันต้องมีการทำ drop ship มันคือการให้เรารู้ว่าเราเป็นร้านค้าที่น่าเชื่อถือ เขาก็เลยเหมือนกับเราให้เราโอนเงิน แล้วเขาจะโอนคืน โอนเงินแล้วโอนคืนมันเริ่มต้นจาก100กว่าบาท 200 1,100 2,000 3,000 4,000 แล้วใหม่ก็มาเอะใจว่า ฮะ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แต่เขาบอกอีกขั้นตอนหนึ่งจะเสร็จแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ใหม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นใหม่คนเดียวกับผู้ดูแล มันมีคนอื่นๆที่เป็นแม่ค้าเหมือนใหม่อะ แซงว่าเป็นแหละ อีก4คนแล้วเขาก็แบบ เหมือนกับว่าเขาทำแล้วเขาก็เร่งกระบวนการมันจะเร่งรีบมากทำให้เราคิดไม่ทันน่ะแล้วเขาก็จะส่งให้เราอ่านส่งให้เราอ่านอ่านเยอะมากแล้วไอ้พวกนั้นก็ตอบเร็วมากแล้วก็รอเราคนเดียวบีบคั้นให้เราคิดเร็วๆแล้วระบบต้องเร่งต้องรีบต้องทำภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้จำนวนนี้ไม่มีเงินแล้วไหมมันเยอะไปไหมเรามาขอหยุดตอนนี้ได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่า ถ้าไม่หยุดคนอื่นๆในกลุ่ม จะไม่ได้เงินที่ฝากไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด หมายทำให้ทุกคนเดือดร้อนหมดเลย แล้วคนนั้นก็ขู่ว่าจะคอตตคนนี้ก็จะบอกว่าผัวจะซ้อมคนนี้ก็บอกว่า เดือดร้อนมากเลยทำไม ใหม่ทำกับเขาแบบนี้แล้วก็ใหม่ก็ท้วงแล้วว่านี่มันไม่จริงนะอะไรอย่างนี้มันไม่สมควรจะเป็นแบบนี้ทุกคนก็กระหน่ำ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 ใช้จิตวิทยาเยอะมากเลยใหม่เพิ่งเคยเจอแล้วใหม่ก็รู้สึก โดนรู้สึกเหมือนบีบคั้นหัวใจแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ มันใช่ไหม จนสุดท้ายอ่ะใหม่ก็ได้ ลองอ่ะถ้าใหม่ทำให้คนเดือดร้อนขนาดนี้ใหม่ก็ลองก็ได้ เท่าที่ได้ก็ให้ไป สรุปเขาบอกว่าใหม่กดผิดอีกกดผิดระบบล็อก ใหม่ต้องเพิ่มอีกไป2ที ระบบล็อกคนอื่นถอนไม่ได้ใหม่ก็เริ่มแบบโหไม่ใช่แล้วแล้วจำนวนเงินแบบมหาศาลมากแล้วใหม่ก็แบบ นี่ฉันโดนแล้วจริงๆใช่ไหม ใหม่ก็เลยอยากจะมาเตือนทุกคนนะคะ ด้วยการตั้งต้นของเราว่าเราอยากจะขายของ เราอยากจะ ขยัน เปิดเส้นทางอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ด้วยการที่มองโลกในแง่ดีมากเกินไป แล้วก็ตัวใหม่เองไม่ได้เป็นคนเสพข่าวเยอะก็เลยแบบไม่ได้ระวังตัวว่าการเปิดร้านเนี่ย อะไรที่ปกติแล้วอะไรที่ไม่ปกติ ก็ ใหม่ได้ยินมาว่ามีคนเจอแบบนี้เยอะมากเลยใหม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เจอเหมือนใหม่นะคะ ตัวใหม่เองที่ เสียไปก็ยอดก็ ไม่ได้เยอะมากอะไรแต่ว่าก็ มันก็เป็นอะไรที่เราไม่ควรเสีย แต่ว่าในเมื่อมันเกิดไปแล้วนะคะเราก็ทำใจแล้วก็ ไปแจ้งความค่ะ ตอนนี้เขามีฮอตไลน์ด้วยนะฮอตไลน์สำหรับคนที่เจอเรื่องแบบนี้ค่ะแต่ใหม่จำเลขที่ไม่ได้ว่าเขาเป็นเลขอะไร ก็ไปแจ้งความที่สน.นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ดำเนินการต่อไปก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนกลับมาหายใจเข้าลึกๆนะคะหายใจออกยาวๆแล้วก็ทำใจปล่อยวางอโหสิกรรมนะคะกรรมสิ่งที่เขาทำมันต้องมีผลอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราทำเราตั้งใจดีนะคะใหม่ก็ขอให้ เราก้าวต่อไปได้ค่ะ ถือว่าเป็นการ ล้างจบล้างจบ